นะคะ Honda ก็ชวนพี่ๆสื่อมวลชนนะคะมากับกิจกรรม Merit Trip หรือว่าขับ Honda Accord มาไหว้พระเสริมดวงบารมีปีไก่ปีหรือว่าปีระกากันนะคะ ซึ่งรถยนต์ Honda Accord ของเรานะคะ ก็เป็นรถยนต์ที่ มีสมรรถนะเรื่องการขับขี่นะคะ ที่นุ่มนวลนะคะ แล้วก็มีสมรรถนะในแง่ของการประหยัด น้ำมันที่ดีเยี่ยมเลยมาพร้อมเทคโนโลยีที่ advance มาก ๆ เลย โดยเฉพาะในรุ่นของ Honda Accord Hybrid นะคะ ที่มาพร้อมระบบเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing นะคะ และที่พิเศษเลยค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราก็ยังได้มาร่วมกิจกรรม และก็ได้รับเกร็ดความรู้สาระดีๆ ค่ะ จากอาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะ ที่มาบอกพวกเราว่าในแต่ละวัดที่ในแต่ละจุดที่เราไปนั้นเนี่ยค่ะมี เขาเรียกอะไรเหมือนแบบว่าเทคนิคเรื่องของการเสริมพลังหรือว่าเสริมบุญหรือว่าเสริมโชคชะตาในปีใหม่นี้ยังไงนะคะ ก็ใกล้ๆกับตรุษจีนแล้วเราก็มาไหว้พระเสริมดวงกันค่ะ
ไม่มี เชิญครับถือสังฆทานไปได้เลยครับ
โอ
ถังเดียวครับพี่ถังเดียวอันนี้เดี๋ยวจะไปให้ที่วัดไหนอีกอะ
้ ป้า ไปอีกวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่ง
เพิ่งซื้อใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปทำบุญมาค่ะ
ยืมเข้ามา
ใช่
ไปลองยืม
ปวดหลัง
ที่ถ่ายปะถ่าย record อยู่ นี่นะครับ โอ้โหนี่ถังสังฆทานของ Honda นี่
นี่นะครับ
ครับ
การทำบุญเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับ
ครับ ครับ
เรามาที่วัดนะเราก็จะได้บุญร่วมกันนะครับ
ครับผมแม่
ผมว่าเป็นทริปที่ดีมากเลยครับ
ครับผมเยี่ยมมากเลยครับ
พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม อ๋อเดินไปนะ
โอ้โหคนเดียวด้วย ครับพี่ โอ้ยพี่ผมจะปรับตัวเข้ากับสภาพได้ฝั่งนี้ เอา เสียหมดใจ ยุคปีนี้จะ50แล้วนะ โอ้ครับขอบคุณมาก
ขามา นิวบาลานซ์ขากลับครับ
โอ้โหวันนี้เข้ามาได้การรับการต้อนรับอย่างดีนะครับจากทีมงานของ
ขอบคุณมากครับ
Honda
รูปด้วยค่ะรูป
คุณแอนนี่มาพร้อมกับทานบุญจริงๆเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
วางดอกไม้เลยเจอครับ วางข้างบนเลยครับซ้ายขวาเลยพานเงินพานทองนะ เห็นภาพฮอนด้าของเราทุกรุ่นเป้าทะลุตลอด เป้าแตก ยอดพุ่งกระฉูดตลอดนะฮะ เรียบร้อยแล้วเราแจกหนังสือเลย ทำใจสบายๆสงบนิ่งๆนุ่มๆบอกให้เราไปแก้ชงเขาไม่ได้บอกให้เราไปซื้อของแต่เขาบอกให้เราทำบุญการทำบุญเนี่ยมันเป็นการเสียเงินไปก่อนสมมติอาจารย์คาถาปีชงต้องเสียเงิน 20,000 ปรากฏสร้างพระ 5,000 ทำบุญลงศพ 2,000 บวชพระถวายในหลวง 5,000 ไปไปมามาจบแล้วแทนที่เราจะไปเสียเงินจากของหายไม่สบายโดนโกงมันก็หมดไป
สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะเรามุ่งหน้าต่อไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะสำหรับวัดนี้นะคะเราก็ยังได้ถวายสังฆทานทำจิตใจให้ ผ่องใสเป็นกุศลนะคะแล้วก็ยังได้ไหว้พระสวดมนต์นะคะสำหรับวัดนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจทีเดียวซึ่งอาจารย์คฑาชินบัญชรก็ให้เกร็ดความรู้กับเรานะคะมาวันนี้เราได้เกร็ดความรู้ในอยุธยาเนี่ยจากหลายๆวัดที่เราไปเยี่ยมชมมานะคะเราเดินทางสายบุญค่ะวันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมที่3ต่อนะคะไปกันต่อที่
อิมานิมะยัง ภันเต จีวรานิ สังฆทานิ
ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากเป็นองค์พระประธานที่อยู่วัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้นะครับ สำหรับองค์พระรูปหินทรายนี้เราจะเห็นเลยว่าพระพักตร์และลักษณะนั้นเป็นศิลปะแบบอยุธยาตอนต้นนะครับ หนึ่งพระพักตร์ออกลักษณะของป้านหรือว่าออกแนวเหลี่ยมนะครับจะไม่ใช่เป็นพระพักตร์รูปวงรีหรือว่ารูปไข่แบบศิลปะของสมัยสุโขทัย สองนะครับ พระโมลีนะฮะแล้วก็พระเกศจะไม่เป็นเปลวเพลิงนะฮะจะไม่เป็นรัศมีแบบรูปของโอมแต่จะเป็นลักษณะแบบขุนเขาหรือพระเกศแบบมงกุฎนะฮะสามก็คือพระเนตรและพระนาสิกจะไม่ได้
และสำหรับกิจกรรมที่ 3 นะคะ เรามุ่งหน้ากันต่อมาที่วัดพนัญเชิงนะคะ ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโตนะคะ และที่สำคัญมาวัดนี้นะคะ เราได้ถวายผ้าจีวรนะคะ ห่มพระองค์ท่านแล้วก็ยังได้รับ สิ่งดีๆนะคะสำหรับวัดนี้ก็ยังได้เดินทางลงเรือล่องเรือนะคะ ไปยังจุดที่แม่น้ำสามสายมาประจบกันหรือเรียกว่าสามประสบนะคะ ก็คือแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเสริมสิริมงคลรับสิ่งดีๆ เป็นพลังนะคะสำหรับตรงจุดที่เราลงเรือไป ทั้งยังได้ให้อาหารปลาสนุกสนานมากเลย วันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆค่ะกับ Honda Accord และ Accord Hybrid ของเราในวันนี้นะคะ
คุณด้วยผ้าที่ห่มองค์พระประธานนั้นขออนุญาตนะครับอย่าเปิดออกมาอย่าให้แตกนะครับว่าผู้ที่เป็นคณะกรรมการวัดนะฮะและลุงแสวงพี่อภิชาติเวลาโยนผ้าขึ้นไปเนี่ยอย่าให้ผ้าแตกออกนะครับ มองขึ้นไปด้านบนนะครับหาที่นั่งแล้วมองขึ้นไปด้านบนเห็นภาพของพระพักตร์ขององค์หลวงพ่อโตนะครับ